ว่าการพับอย่างนี้มันกินเนื้อที่น้อย
แม่ถ้าจะให้อร่อยนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
กินเนื้อที่น้อย
เต็มเบ้าเลย
ผ่านค่ะ
ใส่มะพร้าวขูดมะพร้าวขูดลงไปหน่อย
เออ
พี่พี่ผู้ชายขอโทษด้วย
น่าจะอร่อย
เออ
ครับ พี่พี่ขออนุญาตขออนุญาตใส่แมสด้วยครับขออนุญาตใส่แมสด้วยครับ
เออ กูบอกแล้ว
พี่พี่ขออนุญาตใส่แมสนะครับ
ผมเหรอฮะ
ครับผมขออนุญาตด้วยครับ
ใส่แมสด้วยค่ะโทษนะคะ
ขออนุญาตส่งแมสนะครับ ทุกท่านครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะพี่ค่ะ
เขาจะถ่ายรูป ถ้าใส่มะพร้าวขูดลงไปหน่อยผมก็จะอร่อยกว่านี้
อ่า
ใช่ต้อง
เต็มเบ้า
ต้องทำสดค่ะ
นั่นแหละที่ผมชอบใส่มะพร้าว
แล้วนี่มันรสรสอะไรฮะรสเค็มรสหวาน
รสดั้งเดิมค่ะรสดั้งเดิมสูตรโบราณเลย
อ๋อสูตรโบราณ
พี่ใจเย็นก็ได้ค่ะ
โอ้
ไอ้วัดมึงล่อชิ้นนี่ชิ้นหนึ่งอิ่มเลย
<laughs> มันจะกินเองกูรู้
ค่ะ
มันหยดก็ไปใหญ่มาเริ่มเลยเต็มเต็มเบ้าเลย
พี่พลิกหน่อยค่ะ
อันนี้คือศูนย์ขนมกะแลกะแลแปะหรือว่าขนมทองพับนะครับ
ได้แล้วค่ะพี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะไม่อยากสุกแล้วค่ะ
ของชุมชนตำบลบ้านแหลม
อ่านี่นะคะพี่
ไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
สุพรรณบุรีนะครับอย่าบอกว่าผู้สูงอายุทำไม่ได้ไม่ใช่นะครับทำได้นะครับ
หยิบไปเลยเฮ้ย หยิบไปเลยไม่ต้อง
ร้อนค่ะพี่ร้อนค่ะพี่ร้อนค่ะ
หยิบไปเลย
อ่ะเชิญค่ะใครก็ได้ค่ะ
อ๋อใครอยากจะท
อ่ะเชิญเลยค่ะ
เอ้ย เย็นละหยิบไปเลย
ร้อนอยู่ร้อนอยู่ค่ะพี่ร้อนร้อนมาก ร้อน
ร้อน
ไหนไหนไหน
อ่ะเชิญเลยค่ะพี่ค่ะ
อ่า อันนี้คือ
ำช้อนเดียวพอช้อนเดียวพอไม่ต้องเต็ม
พี่แบบนี้ค่ะแบบนี้
ไม่ต้องเต็ม
พี่อยากกินงาเยอะตักงาเยอะๆค่ะตัก
เออประมาณนั้น ประมาณนั้นโอเค
ค่ะ
นี่คือการทำนะครับ
ค่ะ
โอเคนั่นแหละ
ถ้าถ้ามันร้อนๆอยู่เนี่ยมันจะยังไม่กรอบ ต้องให้เย็นสักพักแล้วมันจะกรอบครับ
มาแล้วได้เลยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้
อ่าหน้าไปค่ะ
ไอ้วิทย์มันทำเล็กๆมากเลย
ไอ้นี่มักน้อยเว้ย นะไอ้วิทยาแม่งมักน้อย
มันถึงผอมอย่างนี้ไง
ค่ะ
อืม
อ้าวหนึ่ง
อันนี้คณะที่มาจากกรุงเทพ
ร้อนนะคะร้อนค่ะพี่ร้อน ไปนี่ก่อนไหม
มหานครนะครับ อ่า หลายคนบอกว่าเอ๊ะ อ่า ฐานนี้เหมาะกับผู้สูง
โยนแหวน
ถ้าถ้านานไปมันจะไหม้นะ
สูง สูงอายุไหมจริง
ไม่
ๆ เหมาะนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ท่านก็ลองไปย้อนนะครับ
ไอ้ที่เหมาะสำหรับมาทำตอนพฤศจิกาธันวานะ
ยังยังพี่ยัง
ใช่ใช่ใช่
โดยเฉพาะมากับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยอันเนี้ยได้เลยนะครับมา
พฤศจิกาธันวาแล้วอุ่นพอดีเลยใช่ใส่มือ
ใจ
หรือการมาทำกิจกรรมย้อนวัยเมื่อตอนเด็กๆนะครับ
มันก็ขี้เกียจ
ห้า
ทำลองดู
ทำสนุกนะ
แปดเก้าสิบพี่พลิกค่ะพี่พลิกนี่
อ่ามาย้อนนับเลขกันหนึ่งถึงสิบครับผม
โอเคพี่เปิดเลยค่ะพี่เปิดเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหม
โอเค
อ่าดูดูผลงาน
ตรงฉากค่ะเนี่ย
ขออนุญาตขอโทษนะครับ
สวยงาม
ถึงสิบใช่ไหมคะนี่ไง
อ่า
อื
พี่
อืม
ค่ะ
ม
ครับ
ใจเย็นๆนะคะนี่ค่ะ
อืมอืม
เฮ้ยอย่ามือสั่นดิ
เฮ้ยมืออย่าสั่นดิ
<laughs>
อืม
อ่ะค่ะพี่พับมาพี่พับมาพี่พับมาเลยพับมาเลยค่ะ
เล็กไป
โอเคป่ะพี่พับมาเลย
มันพับมากเกินไป
พับมาโอเค
มันเล็กไป
พับจุ๋มจิ๋มเหลือเกิน
ค่ะนี่แหละอ่ะนานนิดนึงค่ะ
หน้าไปทีนึง
ตึ๊บ
อ่า
อ่าเปิดเลยค่ะ
เราต้องหยิบเอง
พี่เปิดค่ะแล้วก็นี่มานี่
ใช้มือหยิบเลย
หยิบไม่ได้ค่ะ
<laughs>
พี่ช้อนไม่ช้อนนี่ค่ะ อ่ะค่ะพี่
แหมรู้สึกสามัคคีกันดีเหลือเกินนะ
มึงนึกว่าหล่อวิทยาไม่
โอ้โห
ไม่แน่
มีการบอก
พี่ก็เก่งกับหนูสิพี่ยกมาเลย
ได้มีมีไปหลายคู่เลยครับแบบนี้ครับ
มีการบอก
โอเคค่ะ
มีการบอกที่พักมา
เฮ้ยหล่น
เออ
เฮ้ย
มีการบอกนะ
อันนี้ อันนี้คือฝีมือของพี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรคะ
วิทยา
พี่สองกล้องเลยกล้องครับชื่ออะไรนะ
พี่วิทยา
วิทยา
ดูขอดูขออนุญาตกล้องซูมชัดๆเลยครับอันนี้เป็นฝีมือของพี่วิทยานะครับ
อืม
ครับ
นี่เลย
ยอดเยี่ยมนะยอดเยี่ยมนะ
ให้มันกินเองนะ
เล็กเล็กเล็กเราทำใหญ่ๆเราไม่นะครับผม
ครับ ดีครับ
ครับผม
ดีครับกินเองดิเว้ยเฮ้ย
นี่ค่ะเนี่ย
ไปนะครับท่านใดสนใจมาที่ชุมชนตำบลบ้านแหลม บ้านฉันบางกะมาจังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยนะครับ ที่นี่เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทำได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับนะดูข้อมูลเพิ่มเติมที่เพจที่ชื่อว่า ชุมชนตำบลบ้านแหลมสุพรรณบุรีเลยจ้า ไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า